สวัสดีครับ องุ่นป่าบราซิลมาแล้วครับ ชิวๆครับวันนี้ ปลายฝนต้นหนาวแล้วครับ วันนี้จะตอน องุ่นป่าบราซิลตอนชิวๆวันละ10กิ่ง10วันก็100แล้วครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรเยอะครับ ขุยมะพร้าว แช่ฮอร์โมนเร่งราก1คืน องุ่นป่าบราซิลนะครับ เอาไว้ ระดับเสียบยอดพันธุ์ดีนะทนโรค นะใบเนี่ย ไม่มี โรคมาวุ่นวายเลยครับ ตัวแมลงมากัดกินก็ กินเท่าไรก็ไม่หมดแล้วครับ นะทนสุดๆนะ การตอนก็ตอนได้กิ่งเขียวกิ่งเข้มกิ่งแก่ตอนได้หมดครับ อันนี้กิ่งออกสีน้ำตาลแล้วนะครับตอนยังไงก็ออกรากหมดครับ เอาไปปลูกทำซุ้มหน้าบ้านนะครับเอาไว้ เสียบยอดองุ่นพันธุ์ดีนะครับทำให้ ผลผลิตดีขึ้นนะครับ ก็ตอนปกติครับ ตอนทิ้งไว้ นะ วันละ10กิ่งนะกะ10วันก็100กิ่งแล้ว ตอนใส่ ถุง นะครับแล้วก็เอาไปชำ อันนี้ครับ ตอป่าบราซิลครับ องุ่นป่าบราซิล นะเสียบยอดอนูต้า องุ่นสายพันธุ์ดีจากยูเครน นะครับ ผ่าน1ฝนแล้วครับ ต้นก็สภาพประมาณนี้ ทนมาก ข้อดีนะครับของ ตอป่าบราซิลก็คือ สามารถเสียบกับองุ่นนอกได้ดีนะครับ ติดง่ายให้ผลผลิตเร็ว นะครับ ยังไงก็ช่วย กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ